พี่น้องกับสบายดีเด้อ กับสบายดี ตอนค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ตัดเหล็กเฮ็ดเวียกเสื่อมมันประตูเบิดมื้อ แล้วก็มีเวลาว่างเนาะทั้งใน ทั้งสาวแพงบ่าวแพงก็ส่วนบ่าวกัปตันไปเลาะตลาด ตลาดแรงบ้านดุงดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะก็คือสิ ฮู้กันอยู่เนาะ ก็มีข่าวร้ายพี่น้องไอ้ YouTube ช่องของบ่าวแพงเนาะโดนแฮ็ก เขาอันเขายังให้บ่ได้
เข้า YouTube บ่ได้พี่น้อง
เออเขา YouTube บ่ได้เขาเขา YouTube ยังก็บ่ได้เขาซ่องก็บ่ได้เนาะ
ส่องบ่ได้
แม่น
เครือข่ายแบบว่ามันออกแต่ระบบพี่น้อง เฮ็ดได้ก็บ่ได้เนาะ
แม่น
ก็ บ่าวแพงก็ไปแก้ปัญหาก็ยังบ่ได้ ก็ ขอ <laughs> ขอแสดงความเสียใจนำบ่าวแพงนั่นแหละกูให้มึงมาเป็นตากล้องมึงมาเป็นมึงมาเป็น YouTube จบบ่บาดนี่ มื้อนี้ก็กัปตันก็ มาเฮือนแม่ใหญ่เคี้ยวพี่น้องแม่ใหญ่เคี้ยวเสวยให้ มาลงคลิปให้ ก็ทั้งสาวแพงไปลงคลิปให้แล้วก็สิเลยไป ตลาดบ้านดงดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
รอชมเด้อพี่น้องเด้อตลาดบ้านดงดอกไม้ว่าสิมีหยังเนาะคันมีเขียดโม่ก็สิซื้อเขียดโม่ขึ้นมาอยู่มื้อนี้
ซื้อมาให้ไก่
<laughs> ซื้อมาให้คนนั่นแหละ
เรียกว่าซื้อมาให้ไก่
เฮ้ยถ่ายไว้ดู ไก่โพดไก่โพด เออเห็นแต่เขียวห่างมาจัก
เออมันก็ห่างแล้วคนแขวห่างเนาะก็สิบ่ให้แขว มันก็เห็นเบิดแล้วเนาะพี่น้องเจ้าของแขวห่างว่า
ไอ้บ่าวแพงจบโอ้ยโอ้ยสวยดีสวยดีว่าซั่น
ช่วยพี่น้อง หลังจากบ่แพงมื้อวานนี่ก็ลงไปคลิปหนึ่งพี่น้อง
เออ
คลิปอันไปขุดเขียดนั่นแหละ แต่ลงแล้วไปก็
ได้หลายบ่เขียนนะ
ไปหาเขียดแล้วก็ไปขุบตะปูเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ขุบตะปู
ครบสวยอันไหน
เออ
อยากตอนนี้อยากตายอยู่
ตอนนี้เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าไว้แล้วพี่น้อง
<laughs> แก้สวยแก้เคสเนาะ แก้เคส
ก็เดี๋ยวว่าซื้อมาให้หมู่กินน้ำในน้ำเปล่าหมากหนึ่งเพราะว่าไปล้างหน้าแล้วก็มากินผู้เดียวบัดนี้
บ่ต้องให้ไปกินนำเนาะพี่น้องเนาะมันซวยผู้เดียว
แม่นให้มันกินโลดมันหลายอยู่มะพร้าวมันหลายอยู่ให้มันกินผู้เดียวโลด
บ่แพงก็เบิดความสามารถพี่น้องสิกู้ช่องเจ้าของคืนเนาะรอพังเบิ่งบัด
เออ
เวลาบ่แพงก็ส่งคำขอไปเอาขอรหัสใหม่เอาอีเมลใหม่เขาบอกว่าประมาณ สองมื้อสามมื้อ
ไปให้อัน ให้พอน้องคอมแก้ไขให้พี่น้อง พอน้องคอมแก้ไขให้ กะจังได้กะรอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อว่าซ่องบ่าวแพงมันสิกู้ขึ้นมาได้บ่หรือว่าสิ
แม่น
หรือว่าบ่าวแพงสิ สร้างขึ้นมาใหม่เนาะคัน คันกู้ขึ้นมาบ่ได้ก็สงสัยสิสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็สิ เฮ็ดติดตามอีก
ฝากพี่น้องเนาะถ้า
ศูนย์พี่น้อง ศูนย์ก็กลับมาตั้งต้นใหม่อีก
เริ่มจากศูนย์ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
เริ่มจากศูนย์ขึ้นมาหา หนึ่งพันอีกพี่น้อง
หนึ่งพันกับ
เพื่อสิได้
สี่พันชั่วโมง
คันกู้บ่ได้ที่เงินที่สะสมมาน่ะก็ว่างศูนย์เปล่า
ศูนย์เปล่าเนาะ
อ่า
จักเดือนเลย
บ่าวแพงเฮ็ดมาหลายเดือนเติบแล้วแต่แต่ยามดำนา บ่แม่นวะ
ยาม
ดำนาแล้ว
ก่อนเกี่ยวข้าวก่อนเกี่ยวข้าว
เออก่อนเกี่ยวเขา
ก่อนข้าว
เขา
กำลังเขียว
เขากำลังไอ้กลม
สามพอแล้วสามเดือน
เขากำลังกลมหวยกายแล้ว
กายสามเดือนแล้ว
สี่เดือนแล้วสี่เดือน
สี่เดือนแล้วพี่น้อง
แต่เขากำลังกลมเนาะเยื่องกบใหม่ๆพี่น้อง
แม่น เขากำลังกลมไปหาใส่เบ็ดกบ
เออส่องบ่าวแพงกะเฮ็ดมาได้สี่เดือนกะ ไปออกแต่ระบบในใดบ่ฮู้เนาะพี่น้องหรือว่าโดนแฮ็กก็บ่จัก
บ่าวแพงก็ยังบ่รู้เนาะ
งง ไอ้ถ้าอะไรใส่สองสั้นบ่ล่ะหั่นน่ะ
ใส่ไปแล้ว
ใส่เบิดแหละก็ยังคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เฮ็ดระบบสองศอกสองสั้นใส่เบิดก็ยังก็ยังโดนแฮ็กไปได้คือเก่า จักสิเฮ็ดแนวใดพี่น้องอ้าวรอส้มเด้อพี่น้องเด้อรอส้ม
แม่น
เฮาไปเลาะตลาดพี่น้องมื้อนี้มีไผแหน่เนาะ
มีสาวพรสาวแพงบ่าวแพงเกือบครบทีมงานพู้นน่ะพี่น้อง
เออเกือบครบ
ขาดป้าเม้า
ขาดปลาเมากับจานขีดพี่น้องเพราะว่าจานขีดบ่ค่อยว่างเนาะ
แม่น แม่นอ้าวบ่าวแพงมาฮอดนี่ก็กัปตันสิโจะคลิปไว้เนาะ รอลุ้นรอชมอยู่ตลาดเนาะพี่น้อง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แคม
มาฮอดตลาด
แคมโค้งพี่น้อง
ตลาดบ้านดงดอกไม้พี่น้องเอ้ย
ตลาดบันดง
บ่แพงจะเป็นยังจะคือเสาแท้จะบอกคอยดู
ซ่องข่อยบิน
สวัสดี
ซ่อง
เอฟ ซี บ่าวกัปตัน
ซ่องบาวแพงมีปีกบ่มันจังบิน <laughs> ปะปะปะบ่เว้าไรยายห่างรอตลาดไป
ใส่บ่ได้เนาะพี่น้องเข้าระบบบ่ได้
ปวดแล้วนี่
ปาโธ อุ้ย รวยเลยมีควายนี่ รอตลาดพี่น้อง เขาป่าลี่ปลารุ่นบ่ได้มาขายบ่นี่
ตลาดนี่ เข้มโค้งพี่น้องเข้มกับบ่เข้มมาได้ประมาณสองลัก
บ่แคมบ่แคมอืม
แต่ตรงกับจังหวัดอำนาจเจริญ
แม่น เป็น
ตรงกับอำเภอชนุมาน
เป็นตลาดแรงเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดแรง อืม
พี่น้องมัดสี่สิบบาทขาย ขายหยกขายย่อย
หวายหมักกะทันหอยจูบ
ไปเลย
มีครบ เสือผ้า มาคุง มาคุงดอนฮะ เออมาขายอยู่นี่
เบิ่งเขาอีกก่อน
หมักถั่ว ทั้งไอเดี๋ยวกลับมาก่อนครับสิได้ซื้อ
เอาแคลี่ก็ชื่อแน่
<laughs> โอ้มีโรตีเนาะ
เคฟเด้อ
เค้กบ่
เคฟญี่ปุ่น
ก็เดียวโรตี
มาจากประเทศญี่ปุ่นหัวคนลาวค่ะแผ่นละซาว
แผ่นเท่าใด เออเอาให้แน่
สามแผ่นห้าสิบ เอาจักแผ่นเนาะ
เอาสามแผ่น
สามแผ่นเนาะ
บ่แมน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาร้อยบาทได้จักกันวะ
ร้อยบาทได้หกก้อน
เออเอาร้อยบาทเอาเมื่อผากเอ็นอีหลานำ
เขาตลาดอยู่บ่
ฮะ
จะสิเขาตลาดอยู่บ่
เขาเขา
เออเดี๋ยวมันอันมันสีเหี่ยวออกมาจากเอาเนาะ
เออบ่เอาเอาให้ข่อยอันหนึ่งข่อยสิกินก่อนอันหนึ่ง
เอาสีนี่น้ำยังแซ่บ
เออเออ อีหยังวะเขาห้องอีหยังวะ
เคฟญี่ปุ่น
เค้กญี่ปุ่น
เคฟเคฟ
เคฟ
โดย
เออเจ้าไปอยู่ญี่ปุ่นมาบ่
อยู่ญี่ปุ่นอยู่เมืองไทยนี่แหละ
เออ เราไปอยู่เมืองไทยมาพี่น้องเราไปอยู่เมืองไทยมาได้อาชีพเนาะ ได้อาชีพมาเห็ดมาขาย
อยู่เมืองไทยเป็นอันนี้ได้ไปขายหมูปิ้งได้
อืม
มาบ้านมาเฮ็ดอันนี้
อืมแซ่บแซ่บ โอ้ ฮะ แซ่บแซ่บ โอ้โอ้ไปอยากวะ
เอา พี่น้อง
สั่งไปแล้วร้อยบาทได้หกก้อน อุ้ย เราไปเห็นงานอยู่ไทยมาได้อาชีพมาเห็นขายอยู่ลาว
อืมขาวเปิ้นเวิน
อืม ยังเขาเป็นเงินมาเว้ย
เออ
โคตรแซ่บ
สงสัยมันหิวเขา
มา
มันมีใส่นี่ดิใส่นี่มันแซ่บ
ไม่บัดสิมาให้ชิมกูบัดสิให้กูมาชิมทั้งมือมึง
กินขี้มือมัน
อย่ามึงบ่อิ่ม
อืม ขักคือของ แซ่บครับ
เนื้อยังไงนะ
กูคนหลายๆพี่น้องเลย สาวกับหลาย เมื่อกี้ว่าสาวไม่ค่าอ่ะบอกเพื่อน อยากได้เมียแม่ค่าอ่ะ
เป็นจีงเงาพี่น้องมันขม
แห้งสิมาละมาเด้อ อันค่าถ่ายนี่ซื้อเด้อพักนี่เด้อ คันคันถ่ายบ่ซื้อนี่กล้องแตกได้นี่
ค่าไทย
ค่าถ่ายให้ซื้อพักค่าถ่ายซื้อพัก
พักข่อยข่อยบ่ซื้อแล้ว
ซื้อซอยป้านี่นะ
พักข่อยก็มี
โล่เลยเกียรติ
เจเจ บ่าวเจ
หาพันกีบ
ไป เฮ้ ป้าคือได้หลายแท้น่ะ
สบายดี
สิเมื่อแล้ว เออ
ซื้ออย่างอื่นเลย
คนดังคนดัง คนดังในบ้านในเพื่อนนี้บ้านดงพี่น้อง
เดี๋ยวนี้มันทางคนที่ได้เด้อ
เออเจตวน เอฟซีถามหูจักเจตวนนี่ เอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เนาะ
ที่มามาที่มามาถ่ายนะ
อืม
บ่ได้ครับ
เจ๊ขอถ่ายถ่ายเด้อ ขอถ่ายถ่ายเด้อ
เขารอก่อนอีกสองมื้อ รออีกสองมื้อ
ที่ท้องได้เลย
รออีกสองมื้อ
เขาบ่ตีเจ้าหรอก
เขาส่ง
ตีท้องกันเลย คุณน้องมัน
สิเมื่อแล้วนะนะ สิเมื่อแล้ว เออมาคน เออ
ซื้อยังเจ๊ซื้อยัง
หากันมาฮอด
ซื้อแตงเจ๊โว้
มีเงินเลยเนาะ
เนี่ยกูเจ๊อาจจะได้กิน
เจตวนพี่น้องคนดังในบ้านเพื่อนหินบ้านดงดอกไม้
อืม
ไปอย่าไปก่อน
ไปมาบันดงบ่หูตรวจแสดงว่าผ้าเออนะ
ไป นี่ด้วย
หูเบิดตัวนั้น
ใช่แหละสาวแพงใช่หรอวะ
บ่ฮู้ วันนี้บ่แพงกะบ่ม่วนพี่น้อง
ยัง เสียงปัจเจกรรมนะ
ไว้หน้าป้ากันไว้
เอ้าคือการนอนกันเนาะ โรตีบอกยังมาเข้า
คนละอย่างแล้ว มาเฮ้ย
ตัวนั้นมันใหญ่เนาะตัวนั้นมันใหญ่เนาะ
ปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ด
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
ฮากะฮากะเห็นหน้าเห็นตากัน ห่างหายไปโดนบ่าวเจกะ
เดี๋ยวกลายไปถ่ายทายได้ที่บ้านนะ
เออ
เอา
อย่าถ่ายน้ำเนื้อพี่บ้าแล้ว
โอ้ มองอะไร
จังฉันเออ
เดี๋ยวให้ผมมาผมบอก
หากะเห็นหน้าเห็นตาเราไปมุ่งมิ่นอยู่ปากซองพี่น้องเอ้ยสมือนี่
เนี่ยนี่พี่บ้านี่เดี๋ยวเรื่องนี้ ฝรั่ง
ไปไปไปซื้อเครื่องไปตามมาพี่น้อง
เฮีย ไปที่
ฮัลโหล
ขอยัง ขอเงินบ่
มันเฮียไปเลย
โอ้มีอยู่บ่วะ
มันบ่ เกี่ยวกับโทรศัพท์แต่มัน
โอ้
มันเฮียเฮีย
เกี่ยวกับช่อง
คือบ่มีนี่คือมีแต่ใบละแสน
แม่น
ใช่ไหมมาใช่ไหมลบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เออเดี๋ยวแรกก่อน เดี๋ยวค่อยแตกก่อนนะ
เดี๋ยวมาหน่อยดิ
ช่องมัน
มันมีแต่พันกีบ
แตกมาหน่อย
แตกน้ำไผ่
สิกู้ช่องคืน
นี่
แตกน้ำไผ่
เดี๋ยวนี้ นี่
เราสิให้แตกบ่
เดี๋ยวเจ๊เจ๊ ไอ้งามเดี๋ยวนี้ โอ้
นี่เจเจตวนมาขอเงินพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ขอเงินเด้อขอซื้อขอเงินเด้อ
เด็กขอแรกเนี่ย
อยู่ในโหมดค้นหา ค้นหาและบ่มีตัวตน
เอาไปเลยที่ว่าเนี่ยเขาไก่ไปเลย
ว้าวไอ้ไพ่ เออได้แต่สิบหาบ่ บ่พ่อสมเจ๊
กูเจ๊ไปทางผู้ไม่เจ๊จะเอิดมาใส่ ใส่แล้วเจ๊นั่น
โอ้ใช่ยังเฮียผม
มาบ่มีเงินทอน
กัปตันแลกเงินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแพงเข้ามาทำงานแบบเก่าพี่น้องมาเป็นตากล้องแล้วหลังจากที่ช่องเข้าบ่ได้ลงคลิปบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาสาวแพงก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง น้ำมาคันอยากได้
นี่นะโอ้ยเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยวันนี้ไก่ไม่เป็นไรนะ
<laughs>
สาย YouTube
เจ๊ตวนขอมาสอบอ่ะ ถ่ายโฆษณาเราไปแล้วไหม เออเอา
โฆษณา
ให้ร่ำให้รวย
โฆษณาบ่เป็น
ฮะ กูคอยคนบ่มักซื้อเลข ให้แนวอื่นให้แนวอื่น
เนี่ยนะ
สี่เก้า เออบ่บอกดอกสี่เก้าอาจารย์โอ้ยคันคอยเสือเจ้าคอยรวยแล้วเจ๊ เสือเจ้าคอยรวย
คือบ่เชื่อเฮ้ยสิได้รวย
อ่า หากบ่เสือเจ้าดอก เจ้าตัวมาหลายคนแล้วเขาว่า
ยังว่าสั่ง
กัปตันขายน้ำมาซื้อ
อันนี้เป็นไอ้
ยังไม่ใช่
พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นไอ้อาหารญี่ปุ่นให้พี่น้องเบิ่งไง อยู่ตลาดบ้านดงดอกไม้เขาก็มีเด้อพี่น้องเด้อเป็นคนลาว เป็นคนลาวเฮ็ดเองเนาะอืม พี่น้องคนลาวเขาก็เก่งเนาะมีมีเบิดทุกอย่างแหละเดียวนี้ เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง ก็เป็นอาหารทะเลตัวนี้
บ่าวเจซื้อหยังน้อบ่าวเจ มันสั่นมันล้วนก็ขออภัยพี่น้อง
เอาตลาด
โอ้ยเขาเอาเงินเรียนมาหาของท่านหนูใจเงินเรียนอย่างเดียว
เออ โอ้
สบายดีพี่น้อง
ซัมซีนัก ซัมซีนักเนาะเงินเหรียญเดี๋ยวไปเลาะมันบุกก่อนเดี๋ยวเพิ่มเอาเดี๋ยวเพิ่มเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวมาสองพัน เอามาหลอก นี่เอามาหลอกสื่อๆได้เอาบ่ได้มาหลอกสื่อ เอามาหลอกถ่ายคลิปสื่อๆมื้อนี้ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านดงดอกไม้พี่น้องเลย
โอ้
อืม เออ
เออมาอย่างยังน้อ
ซื้อของ
เอาเดินยัง
มาเจอเจ้ตวนนะ
สิเอาจากโล
มาเจอเจ้ตวนขอเงิน
เอาจากโลวะ เอานะสิเอาโลหนึ่ง เอามาอย่างกินมาเลย
เอาอย่าง
เด้ใส่ตันไปอย่างกินเลย
เออ
ได้สองโลวะ สองโลอ่ะ เดี๋ยวไป ใส่นี่เนี่ยน้ำยำสลัดนะ
เออ
น่ะมันยังเหลือบ่ได้แต่มักเล่น
สลัดยังหลายอยู่เนาะ
หาหมักแตง
อืม
อ๋อตัวใส่ตัน มีใส่ใหญ่ๆเลย
กินจะเอาใส่ตันเอาเนี่ย
ซื้อซอยอ้ายเพิ่นแน่นี่นะ
เอาตัวตันกันว่า
ปีนี้บูมีตี้บุญสีสว่างเนาะโควิดมีนี่เมาอีกแล้วนี่
นี่เอาเป็นเรื่องนี้เนาะ
ฮะ
เนาะเป็นเรื่องนี้ว่ะ
เออ
เป็นเหลือง โอ้ยบ่ม่วนบ่ม่วนพี่น้องบ่เพลงมื้อนี้
<laughs> ตากล้องบ่าวกัปตันบ่ม่วนแล้ว นั่นแล้วบอกให้มาเป็นตากล้อง มาเป็นตากล้อง มาเป็น YouTube เองเนี่ยแล้ว
โอ้ไอ้บ่าวแสดงมาตั้งแต่เลยบัดนี้ แสดงเลย
เอาพี่น้องมาฮอดนี่ก็ เวลาสมมาพระควรแล้วเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องสบายดีสบายดี
รู้บ่ ใจ